เดินทางเข้าหมายนะคะ ตอนนี้ต้องใช้เท้าเดิน เพราะว่าขับรถยนต์เข้ามาไม่ได้ เดินทางเท้า ระวัง
สวัสดีครับต้อมฟิชออนนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวมา หมายใหม่นะครับผมน้องแนะนำมาครับอันนี้น้ำต้องเตรียมสัมภาระครับเพราะว่ามากับเด็กนะครับผมก็เลยพลุงพลังหน่อยนะครับหมายก็เนี่ยฮะไม่ไกลจากถนนใหญ่ครับแต่ว่าต้องเดินเข้ามานะครับผมรถยนต์เข้ามาไม่ได้ครับแต่มอไซค์เข้ามาได้ครับพอดีมากันหลายคนนะฮะเอารถยนต์มาก็เลยต้องเดินอย่างที่เห็นแล้วครับเดี๋ยวเราไปชมหมายกันนะครับมากับน้องๆทีมงานนะครับผม น้องๆก็เดินเข้าไปก่อนแล้วฮะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับไป
ดูกันครับ ป๊า ถ้าพี่ถ่ายคลิปแบบนี้ อารมณ์ไม่ดีแน่
ค่ะ หลงทางตอนนี้มาเจอน้องที่พาเข้าหมายแล้วนะคะ <laughs> หลงทางกันนะคะเดินทะลุป่าไปแบบ เยอะแยะมากมาย ไกลอะ <laughs> อันนี้กำลังเจอน้องที่พาไปหมายแล้วนะคะอ๋อ นี่ไงเนินดินที่สองบอก เนินดินตรงนั้น ไอเราก็เนินดินตรงนี้ ไป เจ๊ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อวันแรกเรียบร้อยแล้วไล่แล้วพอหนึ่งอย่างนี้ แต่มันมีตัวอยู่เนี่ยยิงกระแทกไม้มันก็หนีเอง
อ้าวสามหนุ่มนั่นไปไหนละ
นู่นคนหนึ่ง
อ๋อ
คนใส่ข่ายด้วย
อุ้ยหนุ่นปลาขึ้นนู่น
เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับวันนี้ก็ใช้หัวพอก ยาว40 เซนนะฮะ ผูกหน้ากองไกล เดี๋ยว ผมน่าจะไม่เปลี่ยนสายนะเหมือนมันจะลกสายหมายจะลกนะครับผมจะใช้สาย200 ปอนด์เลยฮะ นี่คุณแอฟก็ขึ้นอยู่นู่นฮะอยู่หมายข้างบนนู้น นี่ก็น้องคัลเลอร์กับพี่ชายนะฮะ
คัลเลอร์ปีเตอร์
กำลังทำหมายอยู่ข้างบนนู้นนะ เดี๋ยวก็
อู้ยฉีดใบก้อนใหญ่เลย
ใช่มดเยอะ
เออ
บโบก็กำลังหาทำหมายอยู่เหมือนกันครับวันนี้สายยิงเรามาหมดกี่คน5 คนเนาะ
ห้า
ประมาณ5 คน
เดี๋ยวน้องยุ้ยกำลังตามมาอีกคนนึง
ก็มา คนแนะนำหมายคือ น้องสองกับน้องเอกนะครับผมสายตีเหยื่อปลอมนะครับผมแต่ก่อนเคยเล่นตีเหยื่อปลอมด้วยกันนะตอนสมัยเล่นเบ็ดนะฮะ ดีน้องเข้าไปหาแล้วก็บอกหมายก็เลยพาเข้าหมายครับไปดูกันครับ
โดน
คุณแอปโดนแล้วนะครับคุณแอปอยู่ต้นโน้นนะครับผม ถัดมานี่คุณโบครับน้องๆคัลเลอร์ครับ แล้วก็ปีเตอร์อยู่ตรงนี้ครับส่วนผมเพิ่งทำหมายเสร็จครับ ชั่วโมงกว่าครับ <laughs> หมายบังคับครับ ต้นไม้อยู่ตรงไหนก็ต้อง ทำหมายนั่งให้ได้ครับ แอปเสี่ยงกับเพื่อนนะฮะ ต้นไม้แห้งแตนข้างบนเต็มเลยฮะ นั่งนิ่งๆฮะแต่ตรงนั้นปลาขึ้นดีนะฮะ เห็นยิงไป 2-3 ทีฮะ นั่นก็ได้ตัวขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานรวมนะฮะ ถ่ายไกลๆให้ชมก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราตั้งกล้องแล้วยิงกันเลยครับ คุณแอปยิงบ่อยกับเพื่อนเลยครับนู่นครับหมายนึงครับเด็ดจัดครับ ชะโดป๊อกหรือเปล่า <laughs> น่าจะชะโดป๊อกครับตรงนั้นเยอะจริงครับพอน้องไปตีเบ็ดบอกอยู่ว่าชะโดป๊อกเยอะครับ อ่ะลองไปแล้วลองไปแล้ว <laughs> ไอเราก็มัวแต่ถ่ายนู่นปลาล่องไปแล้วนู่นชะโดป๊อกเหมือนกัน ยิงเดี๋ยวเราต้องยิงผุดๆอยู่นะ
ไก่ขึ้นมากครับ
เอาขึ้นใหม่สิเมื่อกี้เผลอ
ไม่เห็นเหยื่อปลาข้างหน้า
ไม่เห็นเนี่ยมองให้อยู่เมื่อกี้ต้องชี้จุด ถึงจะเห็น
เหยื่อ ไม่ใช่พูดมันไม่มาไป
อุ้ยปลาเล็กด้วยเหมือนกัน เอ้าเอาอีกแล้ว เบอร์เมื่อกี้เบอร์โอ้โหเร็วจัด
บ่ายยา
ถ้ายิงโดนนี่มีคน คิดว่ามีคนต้องโอ้โห
ถ้ายิงเขาโดนเนี่ย ยิงโดนผมซื้อเลย ผมหาเงินเลยเนี่ย ผมไม่กะเข้าใกล้เฉยหรอก
เดี๋ยวนะ อันนี้ยางอ่อนนะเนี่ยเดี๋ยววันนี้ใส่ยางอ่อนมาเนี่ยยางแข็งยิงขาดหมดแล้ว
ฮะ
ยิงปลาผุด
ที่ยิงปลาสวายแทงวันนี้เหรอ
ต้องแข็งแข็งอ่ะยิงสปีดลูก
ระยะกี่เมตรนะ
ฮะ
ระยะกี่เมตร
ผมยืนยัน50 เมตรอ่ะ อันนี้มันขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นอันนี้น่าจะมี3ตัวเนี่ยมันขึ้นเล่นกันอยู่นะ
กี่เมตรตัวนี้ระยะนี้
40 กว่าอยู่ครับ
นี่ที่ขึ้นตรงนั้นวันนั้นน่ะเยอะตรงนั้นวัน ขึ้นอยู่ข้างหน้าเรา เออ
อันนี้ถือว่ายางอ่อนนะลูกสปีดไม่ทันนะเนี่ย
ขึ้นระยะที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะวันนั้นน่ะ โอ้วันนั้นจนยอมป่า มันขึ้นแต่เขาขึ้นแต่ที่เดิม เห็นแต่หางปั๊บลงแบบเห็นตัวเลยอะ
ครับน้องเอกกับน้อง สองนะครับผมคนแนะนำหมายก็ขอตัวกลับก่อนนะฮะ ต้องกลับไป ทำงานต่อฮะ เดี๋ยวเราเฝ้ากันต่อนะฮะเผื่อช่วงบ่ายแดดออกนะครับผม เผื่อมีลุ้นครับ คุณแอปซัดบ่อยกับเพื่อนนะฮะนู่นฮะอยู่ต้นไม้แห้งที่เดิมนะ ชโดป๊อกนะฮะ น่าจะชโดป๊อกนะฮะมันเป็นคอกฮะนู่นนะ ซัดเป็นว่าเล่นนะฮะ <laughs> ยิงบ่อยกับเพื่อนเลยครับวันนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานรวมครับ โอเคครับ ดูป๊อกเข้ามาแล้วนะ เข้ามาในพุ่ม โดน ไม่โดน ข่าวเริ่มเข้ามาแล้วชะโดป๊อก ไม่ยอมจิบนะฮะ ยิงตัดน้ำเลย โดนไหม ตัวนี้น่าจะโดนไหม โดนอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย หันแล้ว สวายเยอะนะตรงนี้ เฮ้ยหลุดไปแล้ว น่าจะโดนไม่เต็มเนี่ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยน สวะเยอะนะฮะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นลูกไม่มีเงี้ยงนะกับสาย200 ปอนด์นะ ผมไม่ทัน <laughs> มัวมองอีกด้านอยู่ โอ้มานี่แล้วมานี่แล้วไปแล้ว หลบมานี่แล้ว รอยเป็นแผลอยู่ที่ปากนี่ไง กับหลัง ไปละ วิ่งไม่หยุดเลย <laughs> เข้าใต้ผักอันนี้ละกระเฉดละ หนีตายมาจากนู่นนั่นเอง ใช่ใช่ครับตัวที่มีแผลนั่นแหละ วิ่งไม่หยุดเลยวิ่งเข้าใต้ อ๋อ เสียงคัลเลอร์ซัดแล้วฮะ ตัวมีแผลหรือเปล่าคัลเลอร์ <laughs> พี่ยิงเอง ยิงไป นู่นไปหาคัลเลอร์อยู่มุมแล้วฮะ โดนไหมอะ ฮะ เออมันหลุดจากพี่นี่แหละ สายวิ่งแป๊บเดียวก็หลุดพอดีไอ้ลูกไปเกาะสวะ โอ้เป็นไงครับ กดหลอดก่อน ไม่โดนสายไม่วิ่งเลยเดี๋ยวคงต้องย้ายหมายกันนะครับผมวันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับผม ก็มีคุณแอปครับที่ได้ปลาชะโดปอกครับเดี๋ยวค่อยไปดูผลงานกันนะครับผม ส่วนเราน่าจะย้ายหมายไปกุดปลาขาวกันต่อครับหมายสำรองครับวันหน้าค่อยมาใหม่นะครับผม ไปย้ายหมาย
นั่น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  โดนไหม
โดน
เอ้ย
ทับทิม
ต่อหัวเลยเว้ย
หันหน้าเข้า จอดรถยังไม่ได้ใส่ยางเลย เกือบถ่ายแทบไม่ทัน หันหน้าเข้าพอดี
ไม่ถ่ายไม่ทันถ่ายได้หลัง
หันหน้าเข้าพอดีหุ้ยนู่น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 
นู่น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 
นู่น
คันละคันละ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ช่อนไซโลหรือปลานิลนี่แหละ
นู่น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 
นู่นแล้วออกผักไปแล้ว
ปีนปีนปีน
เดี๋ยวทับทิมตัวนี้ขึ้นก่อน
นี่ตัวแรก
มันหมานครับ ตอนแรก
พี่เขาไปได้ปลาบิ๊กหวายมาเป็นฝูงเลยเดี๋ยวเย็นๆออกไปอีกทีนึง
ใช่ ครับ
ไอ
ทีมตัวแรกหันหน้าเข้าครับ ก็เลยยิง
โทรมาแจ้งข่าวเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเสร็จจากตรงนี้ค่อยไปนู่น
ตัวไหนพี่แอมเหรอครับ
ไม่ไอ พี่ลุงชัย อันนี้ย้ายหมายนะคะย้ายมา
ไม่ได้ จอดรถมายังไม่ได้ใส่ยางเลยครับน้องยุ้ยยิงแล้วยิงไม่โดนก็เลย
เรียก
เรียกให้มายิงฮะ โอ้โห เหมือนจ่อยิงนะฮะปลา มานิ่งๆเลย
ลอยนิ่งๆ
มาถึงหมายนะฮะ ยังไม่ทันได้ จอดรถเลยฮะน้อง บอกเจอปลาฮะน้องยุ้ยบอกเจอปลาแล้วก็ซัดทับทิมมาได้ตอนนี้จะพักทานข้าวกันก่อนนะครับที่กุดปลาขาวนะฮะ มากินข้าวป่ากันฮะ <laughs> แมวฮะได้ตัวนึงละ <laughs> ช็อตยิงไม่ทันนะครับผมเพราะว่า ยังไม่ทันได้เตรียมอุปกรณ์จอดรถพอดีน้องรออยู่ที่นี่ น้องยิงไม่โดนโบกให้ไปยิงให้นะฮะ
หน้าควายเป็นไงวะ
พักทานข้าวกันนะฮะ ข้าวเที่ยงแต่ว่าน่าจะเป็นช่วงบ่ายแล้ว
ไม้หน้าควาย
<laughs> ส้มตำไก่ย่างไข่ต้มนะอันนี้อะไรอันนี้อะไรแค่หมู
แคบหนู
แม่ค้าแถมให้เหรอ
ไม่อันนี้แม่ค้าแถมให้
ไหนโอ้แถมผัดหมี่ให้
แถมผัดหมี่ให้
อ๋อเขาบอกว่าเป็นเมียต้อมฟิชออนเขาเลยแถมให้
โอ้
ใช่ไหม
เซอร์หลัก
อันนี้น้องๆนะครับ
ล้มกับคอ
เหลือคุณแอปกับคุณบอโบฮะไปสำรวจอีกหมายครับยังไม่เข้ามาส่วนน้องยุ้ย
เดี๋ยวโทรหาก่อน น้องยุ้ยกินข้าวแล้วไปก่อนแล้ว
มาเฝ้าหมายที่นี่ ยังเดินเลาะครับเพราะเขากินมาแล้วเดี๋ยวเราเติมพลังกันก่อนครับผม
อันนี้ตั้งแต่เช้ากันนะนี่
แต่เช้าข้าวเช้าถือว่าข้าวเช้าเที่ยงบ่ายรวมกันเลยครับทานข้าวกันครับตำรวมเหรอ
มือสั่นอ่ะบ่ายสอง ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสด เนี่ย
กุ้งให้แบบเยอะ
โอ้โห
นี่ดูกุ้ง
มีไอ้นี้ด้วยนะ
กุ้งหลายร้อยตัวเลยตรงนี้
โอ้โหใครดูคลิปตอนดึกนี่ขออภัยนะฮะ โอ้โห
ดูกุ้งดิ ไม่ใช่น้อยๆนะ
กุ้งเป็นกุ้งไม่ใช่กั้งอ่ะ
อืม
หิวตอน อันนี้ครบเท่าไหร่ครับ
60 บาท
ว้าว
60 บาท
ถูกมากครับ
แม่ครับ
ส้มตำที่ไหนอะ
นี่ไง
ตลาดวารินอุบล
60 บาทนะนี่ดูกุ้ง
แถวตลาดวารินฮะโอ้โห
ผ่านเท่าไหร่80
ฮะ
ถูกมาก
ธรรมดาก็
10
โอ้
50 แล้ว
บาท
โหดูสิครับนั่นนะ
อันนี้พูดจริงเหรอครับ
60
อ้ำให้ดูหน่อยสิ
ทำให้ดูหน่อยดิ
อ้ำให้ดูนี่อะไร
เฮ้ยสิ
นี่
เฮ้ยสิเมียพี่ต้อมใช่ไหม
เป็นคลิปยิงปลาหรือว่าคลิป
มา นี่
เฮ้ยมากินส้มตำเล่นกันดิ
ข้าวเยอะพี่ข้าวเยอะมา
อันนี้น้องยุ้ย ก็เพิ่งมาเหมือนกันนะครับครับ
นี่ ข้าวเยอะ
คนชี้ให้ยิงทับทิมเมื่อกี้แหละฮะ
กินข้าวกัน
มีต้นไม้
ลอยมาเป็นปลาป่วยเลยฮะ เหมือนปลากระชังหลุดมา <laughs> ยังไงไม่รู้ อื้อหือ
ไอ้นี่ช้อน
สุดครับ
ฮะ มี
นี่ครับกินกับไข่ยางมะตูมนะฮะ ดูฮะ เปลี่ยนไปทำไอ้ คลิปไอ้รีวิวอาหารดีกว่าไหมเนี่ย
แล้วให้กุ้งเยอะมากเลยนะปกติแบบกุ้งแค่ไม่กี่ตัวเนาะพี่สั่งมารอบก่อนนะแต่ว่าสั่งอยู่สองเมืองอะ100ได้กุ้งอยู่5 ตัว
เอาแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยว
อันนี้10 บาทจริงเหรอครับ
60
60
โอ้10 บาท10 บาท
60 60
ขายมันคือ
เดี๋ยวนะที่ดูกลางคืนเดี๋ยวจะบ่นนะ
ถ้า 10 บาทเนี่ย
ตัดขวดเลยครับ
ผมจะไปเหมาร้านตอนนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวตัดไปตอนยิงปลาเลยดีกว่าฮะโอเคครับเดี๋ยวทาน
เนี่ยเดี๋ยวไปตอน
60
ข้าว
เห็นไหมอยู่ผักตบ เอายัง
เอายิงสิ โอ้โห
ไม่โดนเฉย นี่ยังอยู่อยู่เลยนะ
โอ้ยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่โอ้ยเดี๋ยว กำลังไอ้ตั้งกล้องที่บนหัวอยู่ครับเดี๋ยวมันเปลี่ยนลูกด้วย เดี๋ยวอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับเปลี่ยนกระบอกเปลี่ยนกระบอกกระบอกเชือกใครอยู่นี่ กำลังจะมัดลูกพอดีเลย พอดีไอ้ตั้งกล้องใหม่อยู่ใช้กล้องติดหัวนี่ไง
ยังอยู่ครับยังอยู่ นอนนิ่งเลยอยู่ตาฟังเลย
จ้า มาติดอะไรตอนนี้ลูก ลูกนี่มันเป็นอะไร <laughs> ชอบมาติดตอนเรารีบ ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่ครับอยู่ ตาฟังเลย เห็นไหมอยู่ตาฟัง
เห็นแล้ว หามุมสูงๆสวย
นอนนิ่งๆเลย โอ้โหให้
เฮ้อ น็อกเลย ปลาไม่ขยับเลยเดี๋ยวเปลี่ยนกระบอกเปลี่ยนกระบอกอย่าเพิ่งสาว ข้ามหัวเลยปลายังนอนเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
เอาสายน้อยก็ได้วะ
สายน้อยเลยริมตลิ่งกลัวทำไม สายใครวะเนี่ย
สายเดี๋ยวยังไม่ได้มัดนะ
ได้มัดใช่ไหม
ทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยว เอาเลย เอ้ยดอกนี้มีลุ้น มีลุ้นอะไรปลาออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย
โดน
เฮ้ยโดนอยู่ นึกว่ามันลอยออกมาเฉยๆ โอ้โหยิง3 ดอกครับ
เห็นไหมนี่
ฝีมือตกจัด
เดี๋ยวดูแผลก่อน
เรา โดนเต็มไหมคัลเลอร์
ไม่รู้เหมือนกัน ลงไปเอาฝั่งนู้นดีกว่า
เอาชัวร์ดีกว่า
ไม่ได้
ผมก็ยิงไม่โดนนะฮะ ได้ปลาแล้วฮะแต่ลูกดอกติดสวายฮะ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นไปไว้ข้างบนก่อนก็ได้ฮะเดี๋ยวผม ปล่อยสายให้โอ้ <laughs> โดนเต็มอยู่เนาะ
เกือบหมิ่งท้อง
โอ้วันนั้นน่ะมาส่องอ่ะ 3-4 ตัวยิงไม่โดนไซส์นี้ทั้งนั้นเลย กลางวันเลยกลับมาแก้แค้น ไม่เอาปลามาเก็บเฉยลูกดอกมันทู่ครับ อันนี้เป็นปลาทับทิมตัวแรกที่ยิงได้อันนี้ของน้องคัลเลอร์นะฮะที่ยิงกันเมื่อกี้ครับยิง3 ดอกครับกว่าจะได้
ลูกพังไปสองครับ
<laughs> แล้วก็ลูกงอด้วย <laughs> ทางสองคุ้มไหมเนี่ย <laughs> เอาผมก็งอนะเลยเอาปลามาเก็บแล้วก็ มาเปลี่ยนลูกด้วยนะฮะ น้อง
ร้อยสายร้อยสาย ร้อยสายพร้อมกันสองตัว
ปีเตอร์
ปีเตอร์นี่แบบสุดยอดเลยเนี่ย
โอ้ถุงอันนั้นถุง ปีเตอร์ซัดไซส์ใหญ่มาแล้วครับผม นี่ โอ้โอ้
เท่ากันเลย ว่ามันออกปากไอ้เกือ
โหยิงเข้าปากเลยโอ้ไม่ใช่ยิงหัวอ๋อยิงหัว
ไม่มันหันอย่างนี้ อันนี้ออกปาก
เห็นแค่หัว
ยังจัด
เห็นแต่หัวขาวนึกว่าขวด
น็อกเลย
ก็เลย ใช่ครับ
ไม่ใช่มันขึ้นอยู่ตั้งนานแล้วเราไม่เห็นเป็นปลาเหรอ
มันแอบอยู่ถ้าฝั่งนี่ครับหัวขาวเลย
ดู
ดอกข้าง
ไซส์ big เลยตัวนี้
ไม่ใหญ่เท่าพี่นัทเลยเนี่ย
น่าจะเป็นโลเลยอ่ะ
มันหมานครับ
พังไปอีกหนึ่ง
ไม่ใหญ่เท่า
เอ้าปลดล็อกแล้วนี่วันนี้
ใหญ่
ไม่ใหญ่
<laughs> เดี๋ยวปลด
แน่นอน
แขนเท่าพี่นัทเลยเนี่ย
ยิง ปีเตอร์
ไม่ใหญ่แขนเท่าพี่นัทเลย
หมานครับ
แต่
หมด
โอ้โห
ปีเตอร์เก่งตัวใหญ่เลย
จะหมดแล้ววันนี้
เทียบกับกระบอก2 นิ้วฮะ นี่ฮะ
พี่นัทไม่เก่งกว่า
บอก2 นิ้วเล็กเลยฮะ
พี่นัทไม่เก่งกว่านะ
พอๆกันเนาะ
นัทเก่งกับแค่นิดเดียว
หมานๆครับ นู่นฮะน้องยุ้ยโดนอยู่ฝั่งนู้นแล้วฮะ น่าจะมีไซส์ครับดิ้นอยู่ฮะ พาไปดูงานของน้องยุ้ยครับ ปลาอะไรครับ
ปลาช่อน
โอ้นึกว่าชะโด โอ้วันนี้มีแต่ไซส์ที่สวยเลย โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ ไซส์ big เลยตอนที่มันมีผักตบอยู่ตรงเนี้ยโอ้โห ว่ายเข้าว่ายออกเยอะ แต่ไม่รู้ผักตบมันหายไปไหนหมด อาทิตย์ก่อน นึกว่าชะโดไซส์ใหญ่นะครับ
โลบวก
โลบวก เผากินกับส้มตำเนาะ <laughs> จำเลย ย้ายหมายครับ พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นู่นข้างบน
นี่
ไม้ที่สามของวันนี้
ย้ายหมายครับ <laughs> ย้ายเป็นนกไร้รังนอนเลยวันนี้ อันนี้ ฟ้าครึ้มนะครับ ฟ้าครึ้มก็เลยไม่ค่อยเจอตัวกันนะครับผม หมายเมื่อกี้ก็เก็บได้กันคนละแต้มแค่นั้นนะครับผม
โดน
อ๋อ โอ้ปลาช่อนยิงยากนะพี่ นี่ไงเดี๋ยวขึ้นหมายกันครับผมเผื่อเจอตัวก่อนค่ำครับไป ตรงกันครับ คัลเลอร์เห็นไหมคัลเลอร์
ประมาณ40 เมตร 30 เมตร
เห็นไหมนนตรงใกล้ๆบัวเลยบัวไปอีกนะ เอาตามตรงผมยังไม่เห็นนะถ้าผมเห็นผมซัดไปแล้ว ต้องยืนหรือเปล่าวะเนี่ย ปีเตอร์ซัดแล้วฮะ โดนอยู่ฮะเดี๋ยวเราลงไปก่อนฮะ ไปอยู่อีกมุมนึงจะได้กระจายความเสี่ยงกันนะ ชึบชึบ
ฟ้าช้าอยู่ข้างบนนะ
โย เดี๋ยวลงก่อนฮะลงก่อน
ไปมุมไหน
เอารับปืนป้าหน่อย เดี๋ยวป้าจะไปมุมทางซ้าย
ไหนนะ
นู่นมุมบ่อทางนู้นจะได้ก็อยู่คนละมุมเลย
ไปขับรถ
ขับรถเลยเหรอ
ขับรถอ้อมเอาจะอะไรทีเนี้ย
เดี๋ยวเอาปลาขึ้นให้น้องก่อน โดนอยู่ไม่ใช่เหรอ
โดนไหมคัลเลอร์
โดนอยู่นี่ เดี๋ยวปลาขึ้นให้น้องก่อน เอาปืนขึ้นรถดิ ถือไปทำไม
ไปพี่แจ๊ไปนะ
โอ้ใสสวยอยู่ครับ โอ้โห ไซส์บิ๊กอยู่
น้ำมันมีรถตรงเนี้ย
ไซส์ big big
โอ้ไซส์สวยเลย
เออไซส์ใหญ่อยู่ อันนี้เป็นปลาผม เพราะผมเป็นคนเอาขึ้น <laughs> เอา ใสสวยโอ้ยปล่อยปลาเขาแล้ว
ทำปลาน้องหลุดน้ำ
ครับ
ปล่อยปลาน้องเสร็จ
ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า นะ
ว่าไม่ใช่สวยมากเนี่ย
ใสสวยมาก
ทำไมใช่สวยเท่าผีน้าเลยเนี่ย
มองเห็นหรือเปล่านะกล้องติดอยู่บนหัว
ป๊าเดี๋ยวเพิ่มไปดูหน่อย
ไซส์โลกว่า อ๋อเดี๋ยวผมไปมุมนู้นครับ จะได้ดักกันคนละทาง
ได้
หมานๆครับน้องคัลเลอร์หนึ่งแต้มแล้วฮะ โอ้ยข้ามหลัง กลัวแต่ไม่ถึงปลา ข้ามไปเป็นคืบ กลัวไม่ถึงป่าข้ามเฉยพี่ เดี๋ยวไปดูผลงานครับนี่พี่ลุงชัยขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่เขาชวนมายิงหมายส่วนตัวเขานะครับไม่ต้องถามที่ไหนฮะ
หมายถึงตัวพี่
ไม่ต้องมาครับ
กลางคือป่ะ
อันนี้ของผลงานน้องคัลเลอร์ครับ
โอ้โห
โลกว่าอีกฮะของผมมีตัวเดียวด้วยเหรอฮะ <laughs> วันนี้ไม่หมานนะ น้องๆเข้าหมาน
ยกเว้น ตัว
น้องๆนี่วันนี้หมานทุกคน
ยกเว้นพี่ต้อม
ยกเว้นเรา นี่ มีปลาช่อน ยิงที่ก่อนหน้านั้น แล้วก็ปลานิลนะฮะ อ๋อยิงปลาช่อนเหรอ ที่ว่าได้3ตัว
ปลาช่อนสองปลานิลหนึ่งไง
สองตัวนี้ได้ที่หมายนี้นะแล้วก็ปลานิลตัวนี้เป็น3ตัว
อืม
ส่วนของคัลเลอร์เป็น4ตัวครับ
โอ้โห
แล้วก็ปลาช่อนก่อนหน้านั้นไซโลกว่าอีก2ตัวเนาะที่หมายกุดปลาขาว
เต็ม
อืม
โอเคครับ ก็น่าจะจบผลงานแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้ก็ สำหรับผมก็น่าจะเป็นวันไปสำรวจหมายมากกว่า <laughs> ยิงไม่โดนเลยกับเขา ส่วนน้องๆก็นู่นฮะพายเซฮะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็วันนี้ก็รีแลกซ์ครับวันอาทิตย์วัน หยุดสุดสัปดาห์ของหลายๆท่านนะครับนาๆที่กำลังชมคลิปอยู่ก็สุขสันต์วันหยุดกันทุกคนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้ก็พยายามแบ่งเวลาออกมาทำคลิปนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ข้ามแล้ว
เสียงไม่มี
ใช่ครับแสงดูยากแต่ผมว่ากลางวันน่าจะ work นะครับพี่
ใช่ครับ
กลางวันแล้ว เรา
วัน
แดดส่องๆเนาะอยู่สูงๆเนี่ยผมว่า
ประมาณ 4-5 โมงเช้า ไม้ก็เลยเด็ดเลย ลอยเป็นฝูงเลย
หึ
ยิงได้อย่างจัง ไม่ผมไม่เอาปลานะ
อ้าวไม่เอาแล้วครับ
ปลากินไหมปลาให้กิน
เอาไปย่างไหมเอาไปนึ่ง
ขี้เกียจทำ
ขี้เกียจทำ
เอาปลานิลใหญ่ไปดิ
เอานี่เลยเอาให้พี่
อืม
เอาให้พี่ลุงชัยก็ได้
ไม่ครับไม่
ไม่เอาไปเพิ่มกันพี่
ครับขอบคุณครับผม
อันนี้เป็นปลาทับทิมผมยิงมาจากกุดปลาขาว
ตอนนี้ก็7 โลแล้ว
อยู่บ้านก็ยังกินไม่หมดเลย
ผมก็ สวายนั่นก็ยังไม่หมดเลย2ตัวชำแหละไว้